สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้คือแหม่มแคท อ่า <laughs> แหม่ม แหม่มกล้วยหอมนะคะ แคคตัส พอดีหน่อขึ้นเยอะมากค่ะ มีเป็นสิบเลยค่ะ ก็เลยก็จะ ก็เลยจะมาแยกนะคะ แยกหน่อ แยกหน่ออันแหม่มกล้วยหอมกันนะคะ อันนี้เลี้ยงมาได้ประมาณ น่าจะเข้าปีที่สาม ย่างเข้าปีที่สามแล้วนะคะ ก็จะใช้มีดนะคะ มีดเซาะหน่อเขาออกมานะคะ อ่า ตัวนี้เขา อันนี้มันถ้าสมมติตาม ตามสูตรจริงคงจะยุ่งยากอยู่เนาะ แต่ว่าตัวยาเองอะ เคยทำไว้ปีก่อนนะคะ ก็ติดทุกต้นนะคะ ก็ใช้มีดเซาะหน่อของเปิ้นออกมานะคะ ก็วันนี้ก็จะได้ ในคลิปนี้ก็จะทำได้แค่สี่หน่อนะคะ เพราะว่ากระถางว่างเขามีแค่สี่กระถาง ส่วนมากก็จะกระถางก็จะบ่ค่อยว่าง แล้วช่วงนี้ก็จะบ่ได้ซื้อเพิ่มเติมนะ เพราะว่าบ่มีตีไว้แล้วนะคะ <laughs> มันแบบต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็ขายลำบากนะ แต่ว่ามันเริ่มหน่อเริ่มแน่น ก็เลยจะแยกไว้นะคะ อนาคตก็อาจจะไว้ทำกำไรต่อ ก็ส่วนมากกระถางที่ว่างก็คือจะ จะได้จากต้นที่แบบเน่าไปแล้ว ตายอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหว่งเลย หลังจากที่เซาะหน่อเขาออกมาก็จะแหว่งไปแบบนี้ ก็ยังเหลือหลายหน่ออยู่นะคะ แต่ยังบ่มีกระถางเตื้อ รอบนี้ก็จะทำไปสี่หน่อเนาะ แมมกล้วยหอมตัวนี้จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปก็จะมี นี่ อันนี้ก็คือที่แยกไว้ปีก่อนๆนะคะ ก็ติด ติดดอกละ ออกดอกละ มีขายไปผ่องก็มีนะคะ ขายไปผ่องก็มี แล้วก็เก็บไปผ่องก็มี ตัวนี้ ตัวนี้ทรงสวยนะคะ หัวบ่สูง ไอ้ต้นข้างหลังๆนี่หัวจะสูงนะ เพราะว่าเปิ้น เปิ้นบ่ได้แดดนะคะ เปิ้นก็เลยจะยืดหน่อย แต่ทรงเปิ้นก็จะประมาณนี้ ทรงจะเป็นพุ่มๆนะคะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวมาดูดอกเปิ้นค่ะ ดอกสีเหลืองสวย สวยมาก ต้นนี้จะบานละ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีเหลือง แมมกล้วยหอม สวยมาก น่ารักเนาะ น่ารัก ก็ต้นตีแยกไว้นะคะ ตอน ตอนแรก อ่า ก็จะบ่รดน้ำทีนะคะ มาอันเปิ้นจะเน่า ต้องลงไว้สักพักแค่ชื้นๆนะคะ บ่ต้องให้เปียกน้ำนักดิน เพราะตัวยาเองจะปลูกแบบ ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้พิธีรีตอง ก็คือใจดินถุงปกติเลย บ่ได้มีหินภูคงภูเขาไฟอย่างเหมือนคนอื่นนะคะ เลี้ยงตามปกตินี่ค่ะ แคคตัสก็เต็ม โอเคค่ะ ใกล้จบคลิปละ ก็เอามาให้ดูค่ะว่า ดอกของแมมกล้วยหอมจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสี สีเหลือง เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามคลิปมาตลอด ขอบคุณนะเจ้า ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย